เตอ่ะเขาไม่ได้มีไว้แข่งขันหรอกเขามีมอหญิงตั้งหากเลยเราไปตั้งมูดนิธิกันเถอะอย่าเลยดีกว่ามั้งมึงมาเล่นแบงค์นะเป็ดหญิงชอบเยอะนะเว้ยลองดูน้องตัวนี้เสียงดีมากปกติเขาเหยียบเท้าขวาหรือเท้าซ้ายวะซ้ายมั้งงั้นกูเหยียบเท้าขวาเขาเสียงหนักมึงเห็นไอ้คนที่เลี้ยงบ้าอยู่นั่นป่ะไอ้นั่นแหละ มือกองวงเราโคมดูบ้าบินแบบนี้แล้เป็นมือกองที่เหียเหียเหียนี่มันรวมตัวหวยชัดๆจากนี้ไปอ่ะวงของพวกเราต้องเกิดใหม่พวกเราจะทำดนตรีให้มันศักดิ์สีท์ที่แปลว่าะสมคอาเสเร็จเราจะปล่อยให้แฟนของเราผิดหวังไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมีพี่ิๆอเล่นดนตรีให้เราฟั เอาเอาดเดี๋ยววงโรงเรียนเข้ามาซ้อมกันเลิกเล่นได้แล้วท่านุหนายเล่นงานขำๆก,ก็ไม่เล่นที่อขอกัละกันวงเราต้องซ้อมเป็นประกวดคอนเวิร์บอ่ะพวกกูก็ลองประกวดเหมือนกันตกใจเลยอะดิไอผู้มึงรู้ยังมีเด็กแกล้วใหม่อ่ะอยู่ห้องสองเป็นผู้หญิงน่ารักด้วยรับรองมีอึงองอ้งโทษทีมันมากไปหน่อยอ่ะ นนวงกูมีมือกีต้าร์ระดับเทพละที่มึงลากเขาเข้ามาด้วยถามเอินสักคำยังวะเอาดิโจทย์เขาบอกว่าทุกวงเล่นเพลงที่แต่งเองเพลงหนึ่งวะต้องเป็นเพลงรักที่หาา้ามมีคำว่ารักแล้วมันจะเป็นเพลงรักเป็นยไงวะไม่ยากหรอกก็แค่แต่งจากความรู้สึกของตัวเองอะรู้สึกยังไงเหรอรู้สึกชอบใครสักคนอะแล้วถ้าเป็นเป็ดอะจะใช้คำว่าอะไรน่ารัก พลงในความรักที่จะร้องเป็นอย่างไรวันที่เงียบเหงาเจ,จะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากันวันนี้เธอเปไ็นไกูชอบเอิร์นว่ะพอดูคอนเสิร์ตเสร็จอะมึงแยกตัวไปเลยนะทำไมวะกูสารภาพรักกับเอิร์นว่ะแต่คิดยังไง,งกับเราอะ สีดห่วยขั้นเทพและผู้ที่เข้ารอบฮอตเวฟปีนี้พวกเขามีชื่อย่อว่า S S ได้แก่วงสักีเซีเสัีซีเวงสักซีซีซีเซีสซซซซีเซซีเซโีเ